โอเคไหมน้องต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นของแข็งเราดูดไม่ได้เราก็ต้องเอาสร้างไซโตพลาซึมไปโอบล้อม โอเคไหมเรียก phagocytosis ถ้าเป็นของเหลวเราก็ทำช่องดูดขึ้นมาเรียกว่า pinocytosis โอเคไหมแต่ถ้าของเหลวนั้นต้องการความเฉพาะเจาะจงเราจะมีตัวจับพิเศษไปจับสารที่เราต้องการจะเรียกว่า receptor mediated endocytosis โอเคไหมก็คือมีตัวจับเฉพาะพิเศษ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นพี่เดาว่าถ้าข้อสอบจะออกอีกครั้งหนึ่งก็มันคงไม่ออกซ้ำรูปเดิมแต่จะออกซ้ำรูปข้างๆ ก็คือรูปในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน โอเคไหมนี่คือสารใหญ่ โอเคไหมฮะน้องก็ดูเลยสารใหญ่ก็เช่นของมีขนาดใหญ่เช่นโปรตีนของที่ยังไม่ได้ย่อยทุกประเภทต้องใช้พวกนี้หมด โอเคไหมเช่นข้อสอบบอกว่าหยดน้ำมันโปรตีนพวกนี้ใช้วิธีไหนต้องใช้วิธีนี้หมดคือสารใหญ่ ถ้าเป็นสารเล็กจะต้องเป็นสารที่ผ่านการย่อยแล้วหรือเป็นแก๊ส พอมาดูสารเล็กสารเล็กก็จะแบ่งเป็น2แบบคือแบบใช้พลังงานกับแบบไม่ใช้พลังงาน โอเคไหมเอาแบบใช้พลังงานก่อนง่ายกว่าแบบใช้พลังงานก็คือน้องอยากเอาอะไรไปไว้ที่ไหนน้องก็จัดการตามใจชอบน้อง โอเคไหมฮะเช่น โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ซึ่งระบบประสาทน้องถ้าน้องกลับไปทบทวนดีระบบประสาทน้องจะพบว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มคือการเอาโซเดียมไว้ข้างนอกเอาโพแทสเซียมไว้ข้างในให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดกาลซึ่งมันเป็นการฝืนความจริงถูกไหม เพราะความจริงต้องมีเท่าๆกันทั้งสองฝั่งถูกไหมคะมันเป็นการฝืนความเป็นจริงก็ต้องปั๊มเอาไว้คือใช้พลังงานอัดให้เกิดการผลักโซเดียมไว้ข้างนอกแล้วเอาโซเดียมมาไว้โพแทสเซียมมาไว้ข้างในหรือเวลาน้องปล่อยกรดในกระเพาะ กรดถูกไหมคะกรดคือโปรตอน ในกระเพาะน้องจะปล่อยกรดลงในกระเพาะเราก็จะใช้โปรตอนปั๊มปั๊มกรดจากข้างนอกกระเพาะเข้ามาไว้ ในกระเพาะ เข้าใจไหมเนี่ยคือโปรตอนปั๊มเพราะกรดเนี่ยเป็นโมเลกุลขนาดเล็กกรดเกลือถูกไหมคะสามารถแตกตัวแล้วก็ออกเป็นโมเลกุลขนาดเล็กเข้ามาได้ โอเคไหมครับโปรตอนปั๊มเนี่ยคือ active transport คืออยากไปไหนก็ไปจัดความข้นตรงข้ามกับความเป็นจริง แต่ถ้าเป็นสารเล็กแบบไม่ใช้ ATP ก็จะแบ่งเป็น แบบใช้ตัวพากับแบบไม่ใช้ตัวพาถ้ามีตัวพามาเกี่ยวข้องคือ facilitated diffusion หมายถึงจะใช้ลำเลียงสารมีขั้วขนาดเล็กวงเล็บเลยมีขั้วขนาดเล็ก คือการแพร่ของสารมีขั้วขนาดเล็ก มี3อย่างประกอบกันคือ 1 แพร่หมายความวิ่งจากสารวิ่งจากมากไปน้อย 2 สารนั้นต้องมีขั้ว มีขั้วคือละลายน้ำได้ดีโอเคไหมแล้วก็อันที่ แล้วก็ต้องมีการผ่านอันที่3ก็คือผ่าน ช่องโปรตีนพิเศษ นี่คือหน้าตาของ facilitated diffusion วิ่งจากมากไปน้อย สารนั้นต้องมีขั้ว ก็คือละลายน้ำได้ดี โอเคไหมแล้วก็วิ่งจากมากไปน้อย และต้องมีช่องโปรตีนช่วยในการนำพา เรียกว่า facilitated diffusion facilitated แปลว่าการอำนวยความสะดวก diffusion คือการแพร่ คือการแพร่แบบอำนวยความสะดวก โอเคไหมแบบแรก ได้แล้วนะ มี 3 อย่างนะ อันที่ 2 diffusion diffusion เนี่ยจะพูดถึงการวิ่งจากสารมากไปหาสารน้อยเท่านั้น แบบไม่มีเยื่อกั้นด้วยนะ คือสมมติน้องมีสารมาก ค่อยๆ แพร่กระจายไปยังบริเวณที่มีสารน้อยกว่า เรียกว่าปรากฏการณ์แพร่คือ diffusion แต่ถ้าเมื่อไหร่น้องมีเยื่อหุ้มเซลล์กั้น แล้วสารมากวิ่งไปสารน้อยทะลุเยื่อหุ้มเซลล์ เราจะเรียกตัวนี้ว่า dialysis โอเคไหมคะ อันนี้สำคัญเพราะข้อสอบเคยออก น้องหลายคนตอบไม่ได้ dialysis คืออะไรคะคำตอบ dialysis คือการแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โอเคไหมเพราะการแพร่มันจำกัดแค่ว่าวิ่งจากมากไปน้อย โอเคไหม dialysis คือวิ่งจากมากไปน้อยและมีเยื่อกั้น โอเคไหมคะ โอเคไหมแต่ถ้าออสโมซิสเนี่ยมันหมายความว่าบริเวณนี้สารมาก บริเวณนี้สารน้อย แต่มันวิ่งข้ามผ่านไม่ได้ มันก็เลยให้ใครวิ่งแทน น้ำวิ่งแทน เข้าใจปะออสโมซิสคือภาวะที่การแพร่เกิดขึ้นไม่ได้ ก็เลยให้น้ำวิ่งแทน เพราะบริเวณนี้สารมากน้ำน้อย บริเวณนี้สารน้อยน้ำมาก เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยจะวิ่งจากตรงนี้ไปหาตรงนี้แทน เพื่อปรับความเข้มข้นให้เท่ากัน เนี่ยคือนิยามของมัน ถ้าน้องเข้าใจภาพมันก็จบละ ข้อสอบก็ถามตรงๆว่าเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไง โอเคไหมคะนะขออีกนิดนึง อีกนิดนึงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเสริมนิดนึงตอนในพูดต่อแล้วก็คือเรื่องของการสื่อสารระหว่างเซลล์นะ น้องต้องไปรู้มาว่าเซลล์พืชเซลล์สัตว์สื่อสารต่างกันยังไง อะไรเป็นของพืชอะไรเป็นของสัตว์ และสำคัญระยะใกล้ระยะไกล ตรงนี้นะคะน้อง เนี่ยออกข้อสอบ ถามเลยพลาสโมเดมาตาเป็นของสัตว์ถูกหรือผิด ผิด gap junction เป็นระยะไกลในสัตว์ถูกหรือผิด ผิด gap junction เป็นระยะใกล้ในสัตว์โอเคไหมคะ แต่ถ้าระบบประสาทกับระบบฮอร์โมนจะเป็นระยะไกลในสัตว์ พืชไม่มี โอเคไหมแต่ถ้าเป็นพวก paracrine autocrine คือการหลั่งสารในระยะข้างเคียง เช่นควบคุมเซลล์ข้างเคียง autocrine คือควบคุมเซลล์ตัวเอง พวกนี้เป็นระยะใกล้ อันนี้สรุปให้แล้วนะ ตรงนี้กาดอกจัน โอเคไหมจบละเรื่องเซลล์ โอเคไหมคะงั้นเดี๋ยวให้พักสักครู่ โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาต่อที่เหลือกัน ต่อมานะคะน้องมาเรามาต่อบทถัดมานะคะคือบทเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพหรือ taxonomy โอเคไหมเรื่อง taxonomy เนี่ยนะคะน้องความยากอยู่ตรงไหนความยากอยู่ที่มันเยอะ เยอะมาก มันเป็นเรื่องที่เยอะมากต้องดูความสำคัญนะคะ taxonomy เนี่ยมีทั้งหมด5อาณาจักร โอเคไหม5อาณาจักรนะต้องดูนี้มี5อาณาจักรนะคะ5อาณาจักรหลักๆโอเคไหมบวกไวรัสรวมเป็น6ข้อสอบเนี่ยจะออก2ใน5อย่างครั้งล่าสุดเลือกมาเป็นอาณาจักรสัตว์ กับแบคทีเรียถูกไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ taxonomy เนี่ยถ้าน้องจัดลำดับของเรื่องให้ดีมันจะง่ายหนึ่งก็คือน้องต้องจัดก่อนว่าแบ่งสิ่งมีชีวิตเป็น5ประเภท โอเคไหมแต่ละ5ประเภทเนี่ยคุณสมบัติลักษณะเด่นเขาคืออะไร ต้องได้ โอเคไหมคะอันที่หนึ่งก่อนคือน้องตอนแรกเปิดมาปุ๊บเนี่ย taxonomy เนี่ยพี่จะสรุปให้น้องเลยว่า5อาณาจักรเนี่ยลักษณะของเขามีอะไรเป็นลักษณะเด่นของเขา เกณฑ์ที่บอกว่าน้องจะอยู่อาณาจักรไหนต้องดู5เกณฑ์ที่มีมาลักษณะพอน้องไล่อาณาจักรเสร็จแล้วเขาก็จะแบ่งอีกพอเขาน้องเข้าอาณาจักรไหนแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยของเขาไปเรื่อยๆทีนี้พี่จะมา mark จุดที่บอกว่าข้อสอบชอบออก โอเคไหมว่าเป็นจุดสำคัญ มาเลยนะคะเริ่มมาเลยนะจาก Monera เนี่ยน้องต้องระวังตัวหนึ่งที่ต้องกาไว้เลยก็คือเรื่องของ ตัวนี้ ไม่มี embryo นะไม่มี embryo เขาจะไม่บอกว่าไม่มีเนื้อเยื่อโดยตรงแต่เขาจะบอกว่าไม่มี embryo ขึ้นมาคำว่าไม่มี embryo สื่อหมายความถึงว่าไม่มีเนื้อเยื่อ โอเคไหม โอเคไหมคะนี่คือคำว่า Monera นะที่ออกข้อสอบอีกอันหนึ่งที่ Monera ชอบใช้คือตรงนี้ ฉี่หนู ภาษาอังกฤษฉี่หนูชื่อว่า Leptospira เป็นกลุ่มเดียวกับแบคทีเรีย Leptospira โอเคไหมหรือฉี่หนูนั่นเอง ตรงนี้ออกข้อสอบต้องรู้ฉี่หนูเป็นปรสิตที่อยู่ในหนูแบคทีเรียอยู่ในหนู Leptospira ภาษาอังกฤษอะไรคือฉี่หนูตรงนี้ต้องรู้โอเคไหมคะ อีกอันหนึ่งที่ข้อสอบชอบเล่นคือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้นี่ โดเมนอาเคีย อาเคียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียยุคโบราณกิ่งนี้น้องดูที่ดีๆนะคะ ข้อสอบจะเริ่มออกแล้วข้อสอบครั้งล่าสุดถามเรื่อง อาเคียถูกไหมกับ ยูแบคทีเรียถูกไหมคะแต่ยังไม่เคยลงลึกถึง4ญาติพวกนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นกิ่งนี้นะคะกาดอกจันสำคัญมากเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะออกต่อยอดมาอีกว่าพอน้องรู้เรื่องยูแบคทีเรียกับอาเคียแล้วเดี๋ยวมันต่อมาที่ตรงนี้เลย โอเคไหมว่าตัวไหนทำอะไรอยู่ในพุน้ำร้อนหรือสร้างมีเทนชอบเค็มจัด พวกนี้ต้องรู้ โอเคไหมพวกนี้เป็นแบคทีเรียยุคโบราณจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเช่นอุณหภูมิสูงๆ เค็มจัด หรืออยู่ในพุน้ำร้อน โอเคไหมพวกนี้ นะคะตัวนี้นี่คือลักษณะของโดเมนตรงนี้กาดอกจันนะอาเคีย ข้ามมาที่2โปรติสตาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกข้อสอบเท่าไหร่ โอเคไหมคะโปรทิสตาเนี่ยออกข้อสอบหลังๆเนี่ยมาไม่ค่อยได้ความนิยมเท่าไหร่ โปรทิสตาที่จะออกข้อสอบนิยมอยู่ตรงนี้ คือตรงสาหร่าย กายสาหร่ายดีสาหร่ายมี Staminopilla Chlorophyta แล้วก็ Rhodophyta 3ตัวนี้สาหร่าย น้องพยายามจำชื่อของสาหร่ายนิดนึงว่าชื่อนี้เป็นสาหร่ายสีอะไร โอเคไหมเช่นผมนางเป็นสีแดงอย่างเงี้ยหรือคอเลราเป็นสาหร่ายสีเขียว แล้วก็สไปโรไจราเป็นสาหร่ายสีเขียว แต่ถ้าสไปรูริน่า เป็นสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวอยู่ในกลุ่มเดียวกับแบคทีเรีย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะถ้ากลับไปดูตรงนี้ นี่สไปรูริน่าอยู่ตรงนี้กาดอกจันไว้ เกลียวทอง เป็นแบคทีเรีย เป็นน้ำเงินแกมเขียว แต่สไปโรไจราตรงนี้ เป็นสลายสีเขียว เห็นไหมดอกจันไว้นะระวังสับสนนะ